ทุกคนประนมมือค่ะ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยา อิมิ นาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยา มะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ขอโอกาส แด่พระภิกษุ สงฆ์คณะวิทยากรจากวัดป่าหนองโมง นะทั้งสองท่านแล้วก็ขอเจริญพรไปยังท่านผอ.แล้วก็คณะพ่อครูแม่ครูแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนอ่ะเอามือลง อ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ ที่เท่าไหร่ที่ได้เจอกับพระอาจารย์ ครั้งที่สอง ครั้งที่แล้วจำได้ไหมว่าพระอาจารย์พูดเรื่องอะไร โอ้พวกเรานี่ก็จำได้เฉพาะนกกาละเวกเนาะอ่า แล้วธรรมที่เป็น ธรรมที่คุ้มครอง นะมนุษย์ทั้งหลายและทั้งเทวดา ท่านเรียกว่าอะไร
ธรรมที่คุ้มครองโลกตอบดังๆลูกธรรม
ธรรมที่คุ้มครองโลกท่านเรียกว่าอะไร
หิริกับโอตปะตอบ
ท่านเรียกว่า
หิริกับ
เยริและ โอตตัปปะ นะสองอย่างนี้ ตั้งแต่ที่พระอาจารย์พูดไปครั้งที่แล้วไหนใคร มีธรรมสองอย่างนี้แล้วบ้างยกมือ ไหนใครมีธรรมสองอย่างนี้บ้างแล้วยกมือ โอ้น่าอ่ะนั่งหลังตรง อ่ะหลังตรงหลังตรง
และตามัวมอง เห็นทางทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญนำไป สร้างแต่โลกไทย
โดยความหมายแล้วเนี่ยก็แปลว่าสิ่งที่ทำให้เจริญ นะสิ่งที่ทำให้เจริญเรารู้จักไหมลูกสิ่งที่ทำให้เจริญ นะรู้จักนะเมื่อกี้ที่พระอาจารย์ก็บอกไปแล้วสิ่งไหนก็ตามที่ทำแล้วทำให้เราเจริญขึ้นไม่เสื่อมไม่ตกไม่ต่ำนะไปสู่ในทางที่ไม่ดีสิ่งไหนเราทำแล้วสามารถทำให้เรานั้นเจริญขึ้นไปเรื่อยๆสิ่งเหล่านั้นท่านเรียกว่าคุณธรรม นะทีนี้
เด็กชายชัชวาล โพธิ์สมบูรณ์ค่ะ
เป็นการอนุโมทนากับความดีที่บุคคลอื่นทำถ้าเกิดว่าแค่เรายกมือสาธุแล้วก็อนุโมทนาแค่นี้เราก็เกิดบุญแล้วดังนั้นบุญในพระพุทธศาสนาเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะอ่ะหนูจ๋า ลูกสาวชื่ออะไรลูก
ชื่อเด็กหญิงสุนันตามโยธาค่ะ
นะวันนี้พระอาจารย์จะถามเรานะคำว่าจริยธรรมในความเข้าใจของเราเนี่ยเราเข้าใจว่าอย่างไรลูก
เป็นการแสดงกิริยามารยาทที่ดีค่ะ
เป็นการแสดงกิริยามารยาทที่ดีสาธุให้กับพี่ของเราหน่อยโลโอสาธุอ่ะกลับเข้าที่ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วคุณธรรมเนี่ยหรือว่าจริยธรรมเนี่ยนะอ่านั่งหลังตรง เอาคำว่าคุณธรรมก่อนนะนะคุณธรรมเนี่ยเราได้ยินกันบ่อยโลกเราได้ยินกันบ่อยไหนใครเคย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  ใครเคย ใครเคยทำแบบนี้บ้างใครเคยสวดมนต์ไหว้พระบ้างโลก กราบ กราบ
ธัมมังนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
กราบ